เราตายจากกัน เจ็บกว่านั้นคือตัวฉันยังหายใจ Yeah, yeah. จบกันแล้วไปตั้งนานมีอาการก็รู้อยู่แค่ไม่พูดมันออกมา ก็เท่านั้น อยู่ด้วยกันเพียงร่างกายไม่มีใจ จะให้กัน ได้แต่นับถอยหลัง วันสุดท้าย เจ็บวันนี้ก็เหมือนเราตายจากกัน เจ็บกว่านั้นคือตัวฉันยังหายใจ ว้าวว้าวไม่มีความจำเป็นเหลือให้เธอพอใจเหมือนของที่เธอไม่เอาเลยอยากทิ้ง ไม่มีความจำเป็นฉันเลยกลายเป็นสิ่งหมดความหมาย ฉันไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ได้แค่รอวันเธอตัดสินใจ ไปจากฉัน ปล่อยให้ฉันต้องร่วงลง เรากำลัง จมน้ำตายไม่มีแล้วมือที่คอย จับฉัน เจ็บวันนี้ก็เหมือนเราตายจากกัน เจ็บกว่านั้นคือตัวฉันยังหายใจ ว้าวว้าวไม่มีความจำเป็นเหลือให้เธอพอใจเหมือนของที่เธอไม่เอาเลยอยากทิ้ง ไม่มีความจำเป็นฉันเลยกลายเป็นสิ่งหมดความหมาย ฉันไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ได้แค่รอวันที่เธอตัดสินใจ ไปจากฉัน เจ็บกว่านั้นคือตัวฉันยังหายใจ ไม่มีความจำเป็นเหลือให้เธอพอใจเหมือนของที่เธอไม่เอาเลยอยากทิ้ง ไม่มีความจำเป็นฉันเลยกลายเป็นสิ่งหมดความหมาย ฉันไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ได้แค่รอวันที่เธอตัดสินใจ ไปจากฉัน
ขอบคุณครับ
เฮ
สวัสดีน้อง
สวัสดีครับ
้ยตายแล้ว
เต๋า
สวัสดีครับ
ตายแล้วสวัสดีครับเต๋
สวัสดีเต๋าเศรษฐ
สวัสดีครับ
า
พงศ์ด้วยนะฮะนึกว่าจะไปเล่นละครซีรีส์จนไม่ออกเพลงแล้วพี่เต๋า
โอ้แหม
เออ
ก็เห็นพี่บอยออกไงครับก็เลยออกเหมือนกันไง
แต่แปลกเนาะพอเต๋าร้องเพลงแบบเศร้าๆเรียกร้องความสนใจดูน่าสงสารเนี่ยมันดูแบบอยากจะเข้ามาโอบอุ้มแต่ของพี่บอยเนี่ยอาจจะ
อ๋อขอบคุณครับ
ไอ้มิ้นพอเลยพอจบ
ต้องส่งลง อ่า
ไปไม่เอาคุยเรื่องเต๋าดีกว่า
เอาเต๋า
โอเค
เพลงล่าสุด
เต๋าเต๋า
ครับ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ไม่มีความจำเป็น
ไม่มีความจำเป็นครับผม
มันทำไมมันต้องไม่มีความจำเป็นมันไปเอาเรื่องราวมาจากไหน
อืม
เรื่องราวก็คือ จากประสบการณ์ด้วย
อืม
ส่วนหนึ่งแล้วก็จากพี่แม็กซ์สลันด้วยคนแต่งเพลงด้วยอีกส่วนหนึ่งครับผมก็เลยมา
อืม
อืม
รวมๆกันก็เลยออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ก็คือเกี่ยวกับความรักที่ต่างคนคนหนึ่งยังรักอยู่อีกคนหนึ่งเริ่มเบื่อแล้วแล้วทำให้แบบคนที่กำลังรักอยู่เนี่ย
อืม
รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเริ่มหมดความหมายกับคนคนนั้น
อืม ก็ต้องมา
นี่
ไปแล้วอะไร
รักกันสักพักหนึ่งอะเนาะ
เรื่องในชีวิตเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนหมดโปรอะไรอย่างงี้ป่ะ
เรื่องในชีวิตเหรอ
ไม่ใช่ในชีวิตครับเหมือนหมดโปรโมชั่นอะไรเงี้ย
ไม่ based on true story เหรออยากรู้นะเราเป็นรายการบันเทิงเราก็ต้องถาม
เบ ดช่วงหนึ่งป่ะ
เบสช่วงหนึ่งไหมล่ะครับไม่ได้เบสซะทีเดียวครับผมเพราะว่าก็
เหรอ
แชร์ประสบการณ์ไปแต่ว่าพี่แม็กก็แต่งมาประมาณนี้
ปกติเป็นคนลืมเขาหรือว่าเขาลืม
เออ
ปกติชีวิตจริงนะฮะ
เออ
ปกติผมเป็นคนลืมยากครับผม
เอ้
แม่ ข้างหน้านางเขินเขาไม่ได้พูดถึงลูกนะลูกเดี๋ยวก่อน
ย เออลืมยากอะฮะ แต่ความจำสั้นแต่ลืมยากป่ะ
เออ <laughs> นี่เอาใจเพลงเอาใจคนอกหักล้วนๆเลยนะเพลงนี้
เออ
เอาใจคนอกหักเลยกำลังใครที่กำลังอกหักอยู่เนี่ยตอนนี้แบบฟังเพลงนี้เลยฮะ
นะ
แล้วพี่โอเจสเตอร์เนี่ยมาทำอะไรให้
ดนตรีครับ
อ๋อแล้วพี่โอมาทำดนตรีให้
เมื่อกี้ที่เราฟังกันอยู่กีตาร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับดนตรีใช่ครับ ก
อัดลายกีตาร์ด้วยไหม
็ sound โดยรวมครับผมใช่ครับ
เอาโดยรวมเลยนะเออ
เพราะพี่แม็กแต่งเนื้อร้องทำนองแล้วพี่โอก็เข้ามาดู
อื
MV หล่อมากพี่เต๋าหล่อมากจริง
ม ออกมาแล้วใช่ไหม
ขอบคุณครับผม
ขอดู MV หน่อยได้ไหมอันนี้พี่โอนะฮะพี่โอเจสเตอร์นะฮะ
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะเห็นอ่ะ
ก็ MV ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับพี่บอย
หล่อมากเป็นคนที่ทำผมทรงนี้แล้วรอดมาก
ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ
รอดจริงๆเพราะว่าหลายๆคนทำแล้วไม่รอด
รู้ไหมว่าต้องต่อปลอยผมเลยนะปลายผมเลยนะ
ปอยหวานเหรอมีปอยหวาน
ใช่
ทำไมอ่ะ
นิดนึงเหรอ
ต้องต่อผมเลยนะเพราะว่าตอนนั้นผมสั้น
อ๋อ
ไอ้ที่เขาต้องให้สะบัดอะไรเงี้ย <laughs> ต้องไปต่อ
เดี๋ยวมันไม่เออเข้าใจแล้ว
เรื่องราวเป็นไง MV
เรื่องราวก็ตามเนื้อเพลงเลยพี่บอยแต่ว่าด้วยความเป็น MV เนี่ยเราก็เพิ่มความ งงๆเข้ามาหน่อยสำหรับเพลงนี้ก็เป็นความ surreal อะไรเงี้ย
ถ้าแล้วไปอยู่ดีๆไปลงน้ำทำไม
มันเป็นความคิดของพระเอกไงเพราะว่าเราโดนกดดันมาจากคนรักไง
อึดอัดเนาะ
อึดอัดมากๆแล้วมันทำให้แบบเรา
โอ้โห
ดีฟนะไม่ใช่ไรกะไม่ใช่ไปเดิน
เริ่ม จินตนาการเรื่องร้อง
เหมือนอยู่ในน้ำ
ถ่ายอะไรง่ายๆนะ
มันก็อึดอัดเนาะ
ใช่
เออ มันต้องแบบมันต้องมี
เกี่ยวไหม
concept เนาะ
ความรู้สึกมันจะประมาณนั้นอะไรเงี้ยครับ
นี่แล้วอีกอย่างหนึงที่เราไม่ถามไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
MV เราเห็นกันอยู่แล้วได้ทั้งร้องได้ทั้งภาพเนาะ
เห็นไหมบอกแล้วว่ารอดเห็นไหมปอยหวาน
ฮะ โอ้
ปอยหวานสะบัดนะ
อันนี้เรียกว่าใดอยู่ข้างหน้าเนาะ
ใช่ อันนี้ถ่ายผ่านตู้ปลา ให้รู้สึกมันเหมือนในน้ำ
อึดอัดอึดอัด
เกาหลีมากเลยเต๋าพูดจริงเต๋าหล่อขึ้นเยอะมากเลยเนี่ย
ประมาณ จริงเหรอ โอ้ขอบคุณครับพี่บอยพี่บอยอยากกินอะไรฮะ
จริง ดูดีมากเอา พูดตอนนั้นส่งมาให้ดูพี่บอกเฮ้ยเต๋าดูหล่อขึ้นมากเลยนะหรือว่าตั้งแต่ไปเล่นซีรีส์
อ่า ซีรีส์
I Wanna Be a Superstar
เล่าสิเล่าสิ
อ๋อเรื่องนั้นเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายครับ มาเป็นหมอคุณ
นี่ก็แพทย์
พี่
หมอมี
เหมือนกันนะ
นี่นะแพทย์อะไรฮะ
แพทย์อะไร
ไม่รู้แค่นี้แหละ แล้วยังไงเป็นไงกระแสตอบรับดีไหม
ไม่ต้องอะไรขอถามเรื่องเดียว
ก็ดีครับดีครับเริ่มมีแฟนคลับต่างประเทศเข้ามาด้วย
เฮ้ยดีอ่ะ
ชาวจีนอะไรเงี้ยคือเขาตามพี่พุทธมาแล้วเขาเห็นเต๋าเล่นกับพี่พุทธเขาเล่นมาตามผมด้วยอะไร
เต๋า
เฮ้ยดีดี
เงี้ยใช่
โอ้
ดี
ครับ
ยมันต้องอย่างนั้นสิแต่พี่อยากจะถามอย่างเดียวเลย
ฮะแล้ว ครับ
ซีนสระว่ายน้ำเนี่ยเหนื่อยไหม
สระว่ายน้ำใน MV เหรอครับ
อืม
2 ชั่วโมง
ไม่สิซีนในเออนั่นแหละ2 ชั่วโมงถูกไหม
2 ชั่วโมงถ่ายในใต้น้ำครับ2 ชั่วโมงเลย
นี่ไง I wanna be a superstar นะเ
แล้วเราจะมีโอกาสนี่ไง
นี่เอง
ขาบอกว่าอ้าวตอนนี้คือข้างบนก็งงไปหมดแล้ว นะว่าจะเอาภาพไหน
<laughs> ซุปตาเอา
เดี๋ยวมาซุปตาเดี๋ยวไป MV
<laughs> ซุปตากับซุปตา
โอ้ย
ซุปตาซุปตาซุปตา
ตายละซุปตาซุปตาเป็นไง feedback ดีเนาะมีแฟนคลับจีนมากขึ้น
ดีดีครับแล้วก็มีคนดูเยอะขึ้นแล้วก็คนรู้จักเรามากขึ้นในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ย
อืม อืม
บางคนรู้จักเราในฐานะนักแสดงแต่ว่าไม่รู้จักในฐานะนักร้อง
นักร้อง
ก็เลย
อืม
ตอนนี้ได้รู้ทั้งคู่เลย
พอเหมาะพอดีได้ดูทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยก็โปรโมทไปด้วยใช่ครับ
เออออกมาเลยนะให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ
แล้วละครยาวล่ะมีไหมตอนนี้
ครับผม ละครยาวตอนนี้ถ่ายเวลาในขวดแก้วอยู่ครับ
เล่นเป็นปุ๊ระเบิดขวด
อุ้ย
ไม่ใช่ครับเล่น
ไม่ใช่คนละเรื่องกัน
เฮ้ย
เป็นนัด
โอ้โห
นัด
เวลาในขวดแก้วใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าคิสมีรักล้นใจในแกล้งจุ๊บก็จะออนแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ใช่ครับซีรีส์รีเมคครับ
แล้วมีเรื่องไหนที่ให้พี่บอยไปเล่นเป็นพ่อได้บ้างไหมอะเหมือนเรื่องที่แล้ว
สุดแค้นแสนรักเรื่องเดียวพอ
เรื่องเดียวพอละ
เหรอ
จะไม่รับพ่ออีกแล้ว
พี่บอยหน้าพี่บอยกับน้องอ่ะมันเหมือนกันหล่อกันขนาดนั้นน่ะ
<laughs> พระเอกอย่างเดียว ใช่ครับ
รับได้อีก
<laughs> รับได้อีกรับได้อีก
ใจอ่อนง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ เออนี่ฝากผลงานหน่อยเต๋า
โอ้ ฝากผลงานหน่อยพี่เต๋า
ครับผมก็ฝากซิงเกิลนี้ด้วยนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดใน iTunes ก็ได้นะครับผมแล้วก็ MV เพลงนี้ใน YouTube ก็ปล่อยลงไปแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงไม่มีความจำเป็นนะครับผม
ไป search ดู นะ222 นะฮะ
ครับ
ค่ะ
โทรออกนะฮะ
เปลี่ยนใหม่
เราออก
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอ
แล้วเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น
เปลี่ยนแล้วเหรอ
รหัสดาวน์โหลดเป็นดอกจันนะครับ492 244 117 โทรออกได้ทุกเครือข่ายเลยครับ
ของเราด
เยี่ยมที่สุด
117
อกจัน
ดอกจัน 492
ส่วนของผมดอกไม้จันนะฮะแล้วก็
<laughs> ไม่เล่นสิตัวเองอ่ะเอาคุณผู้ชม
ติดตามเต๋าเศรษฐพงศ์ด้วยแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณ
ครับ
คนนี้
เต๋ามากน
กำลัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
มาพระเอกคนใหม่ขอบคุณเต๋ามากๆครับติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะช่วงหน้าคุณผู้ชมไปทานข้าวกันดีกว่าข้าวแกงส้ม
ฮะ เป็นข้าวแกงส้มผักรวมปลาสลิดทอดสระแมงแช่แวบครับผม
ว้าว
เจ็บวันนี้ก็เหมือน